นี่ก็เป็นการประกอบเกียร์ ซูซูกิ วิทาร่านะครับอะไรมาแล้วมาเล่นกับพื้นแล้วเนี่ย ก็จะให้ดูสาเหตุที่อาการต้องรอนาน ถึงจะไปได้เพราะเหตุใดอะไรมันมีปัญหา สังเกตว่านี่อะไร นะครับชุดซ่อม พวกโอลิงพวกนี้มีปัญหามันแข็งมันเป็นอย่างนี้แล้วก็ผ้าคลัตช์ ของใหม่เป็นอย่างนี้ สังเกตว่ามันเยอะมากแล้วมันมีแบบหนากับบาง มีของเก่า ของเก่าก็ไม่หมดหรอกแต่เพื่อความ ชัวร์นะครับโอฮอนเพื่อความชัวร์มันรื้อยากรื้อทีเดียว ใครๆก็อยากได้ใช้นาน ก็เนี่ย เปลี่ยนหมด เราชุดอย่างนี้ ซูซูกิวิทาร่า แล้วก็ที่ปัญหาที่เจอ สาเหตุที่เจอคือชุด โอลิงพวกนี้ เนี่ยโอลิงตัวน้อยเนี่ยที่มันมาชุดซ่อมเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ย มันแข็ง พอมันแข็งตัวมันก็ปิดกั้นมันไม่อยู่เห็นไหมมันแบนๆไปเลยแข็งงัดได้ดู กายถือกล้องไปดิ ถ่ายอยู่แล้ว นี่ที่มันแข็ง นี่ มันแบนแข็ง เปลี่ยนพวกเนี้ย หมด ไม่เล่นกับพื้นโต๊ะไม่ว่างโต๊ะเต็ม เวลาจะเปลี่ยนแล้วก็มันจะมาเป็นชุดให้อย่างเงี้ย เราก็ดูว่า ตัวไหน ซีน หรือเปลี่ยนใส่ทีชุดจะไม่งง นะ นี่ก็อยู่ตรงนี้ นะ ตรงนี้ เนี่ยแข็ง ถ้าอย่างนี้ตัวนี้ไม่มีมันก็ต้องอยู่ในนี้ มันต้องมีปีกกั้นวงนอกวงใน ก็ดูดีบางทีเปลี่ยนขอบนอกเอาไม่เห็นว่าขอบในมีรั่วเหมือนเก่า ก็เปลี่ยนชุดอย่างนี้ ขอบนอกขอบใน ฝั่งนี้เหมือนกัน อันนี้จะอยู่วงใน อันนี้อยู่ในนี้ มันต้องมีขอบนอกขอบใน ซีลจะปิดกั้นตัวเดียวไปไม่ได้มันต้องมีคู่มันจะอยู่ที่เสื้อหรือว่าอยู่ที่ตัวลูกสูบ บางคนเปลี่ยนเห็นตัวนี้ไม่มีก็นี่ อย่างนี้แล้วก็ดูชุด นี่มีสองชุดอย่างนี้ นะ หัดเหมือนกัน คราวนี้ต้องวัดขนาดความหนา มีหนากับบางไม่เท่ากันนะ บางทีก็จะมีชุดหนา ชุดหนาชุดบางไม่เท่ากัน วัดดู ตอนประกอบลูกสูบแล้วก็น้ำมัน ชโลมก่อนแล้วค่อยยัดเข้าไปลูกสูบจะไม่รั่ว ต้องลื่นๆ ประมาณนี้ ตัวนี้ ใหญ่กว่าใช่ไหมแต่ไม่ใช่ของมัน แล้วก็จะเพิ่งใส่ ดูตัวที่ใช่ มีหลายชุด ชุดนี้ นี่เข้าได้ แต่มาตัวนี้อยู่นี่ ไอ้ตัวนี้ก็ต้องอยู่ในนี้ จะล้างก่อน อย่างนี้ แล้วใส่แล้วก็น้ำมัน ราดไปเลย ขอบนอกด้วย นะ เราไปทั่วให้มันลื่นๆแล้วก็ตัวนี้ ใส่ค่อยๆกด กระด้าน ค่อยๆใช้มือตะล่อมเข้าไป แล้วก็อย่างนี้ ก็รีเฟกซ้ำ อย่างนี้ พาไปให้กัน อย่างนี้ อย่างเงี้ยโอริงหนา หนากว่า เอาออก ไม่ใช่ เราเป็นตัวบาง อย่างนี้ ชุดนี้ มีหลายชุด ออกชุด มันจะพอดีเป๊ะมันจะไม่หนากว่าจะไม่บางกว่า ใส่แล้วก็ลอง อย่าไปฝืนพวกนี้ห้ามฝืน ฝืนขาดอย่างเดียว คุยเข้าได้ก็ได้กดกึ๊บแน่นจัดก็ไม่ได้หลวมไปก็ไม่ได้ต้องพอดีพอดี นี่ นี่อย่างเงี้ย แล้วก็ตัวนี้ จะเห็นว่ามันจะมีทีมพลาสติกอยู่3ชิ้น 3ชิ้น มันก็จะมีมาให้แบบนี้ วัด ตัวนี้ตัวน้อยตัวน้อย แล้ววัดดูว่ามันขนาดไหน แต่นี่เป็นเหล็ก นี่ขนาดนี้ 3 ฟิต เข้าไปก็ใส่ก็ นี่คือขั้นตอนการใส่ลูกสูบ นะเอาไปอัดลูกสูบมันจะมีสปริง อย่างเงี้ย สปริงมันจะเบามันจะบังคับเลยว่า ไอ้ตัวนี้ ตัวนี้สามช่องมันก็จะอยู่กับช่องนี้ ช่องนี้ อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้นะ อย่างนี้ใส่ได้เหมือนกันโค้งเท่ากันแต่ว่ารูสังเกตรูนี่ไม่ได้กันมันจะ3กับ3อีกหมดก็ละเอียดมันก็ละเอียดอย่างนี้ นี่มาอยู่ลักษณะอย่างนี้ ปิด วัดขนาดเท่ากันนี่ปิดที่ตัวนี้ ปิดตัวนี้ เราไปอัดเข้า นี่แล้วก็อีกจุดนึงตัวนี้มาหามากคือผ้าคลัตช์สังเกตผ้าคลัตช์ว่า เนี่ยมันจะมี หนา คัดหนา มีหนาบางแล้วคือของใหม่มา ทำไมเขาถึงจัดมาชุดทำไมเยอะจังเพราะว่า มันมีให้เลือกหลายไซส์มันอยู่ระยะของ end plate ด้วยว่ามันสูงไปบางไปถ้าแผ่นหนา ถ้าชุดพัดของเก่าเป็นตัวหนาแล้วตัวบางใส่มันจะระยะมันจะมีเยอะ มันก็จะมีการกระชากเกียร์ไม่นิ่มแต่ถ้า ไอตัวแรกบางเอาตัวหนาใส่ไปมันก็จะแน่นมันจะเบียดขึ้นไป ต้องดูแบบมันจะมีให้เยอะ สองชุดซึ่งมันใช้หมดหรอกมันจะใช้แค่ชุดของมันจริงมีแค่ไม่กี่แผ่นเกรดนั้นนี่ภาพมัน 1 2 3 4 5 6 7 8แผ่นใหญ่มี3แผ่น 9 10 11 2 3เดี๋ยว อะไรวะ 5 8 9 10 11 12 3 14 15 16 17 18 19 20 แผ่น 20 แผ่นแต่ที่เอามา นี้ 1 2 3 7อันนี้เฉพาะวงใหญ่วงใหญ่มันมาให้2ชุดเลยมีหนากับบาง เนี่ยคือข้อเกียร์ตัวนี้มันจะมีหลายรุ่น หลายตัว นะเนี่ยสังเกตดีๆจะมีแผ่นหนาแผ่นบางเห็นไหม แผ่นหนาบางไม่เท่ากันถ้าตัวนี้ใช้ตัวไหน ตัวนี้ใช้ตัวบางเห็นไหมถ้าเอาตัวหนาใส่ มันจะเบียดมันจะชิดเป๊ะเลยมันจะไม่มีการทีเกิดขึ้นแต่ถ้าชุดนี้เป็นชุดบางแล้วเอาตัวหนาตัวเป็นชุดหนามาชุดของมันเป็นชุดหนามาแล้วเอาชุดบางใส่ระยะห่างมันจะเยอะ อย่างเงี้ยมันก็ใช้แค่ชุดนี้ อันนี้ก็เก็บ นี่ชุดบางเห็นไหมบางบางแล้วดูนี้ด้วยแล้วนี่ก็เหมือนกัน เนี่ยมีหนามีบางอันนี้ก็มีหนามีบาง นี่คือข้อดี นะ มันเป็นขนาดนี้ ตัวนี้ standard ตัวนี้ standard นี่ มีบาง นี่มีหนาสังเกตดีนะหนากับบาง ทุกอย่างเหมือนกันวงในเท่ากันหมดเชือกฟันเหมือนกันหมดแต่ความหนาของเพจแผ่นพัดไม่เท่ากันเราก็ต้องดูตัว นี้ด้วยว่าชุดไหนมันหนามันบางไหม อย่างเงี้ย หนาหมดเห็นไหมหนาหมด มันต้องเอาชุดหนาเนี่ยใส่ ถ้าเอาชุดบางใส่ อย่างนี้ใส่จะเห็นว่า มันถี่กันเยอะ ตอนนี้ความห่างของระยะคัดมันก็จะกระตุกกระชากกว่าจะจับอยู่ที่ดีลื่นไหมต่างหาก นี่ จะมีให้อย่างนี้ ซึ่งใช้อย่างนี้แค่20 แผ่นแต่ว่าเขาจัดมาให้เนี่ยมันเยอะ มีการผิดพลาด นี่จะหนาเหมือนชุดนี้ คือชุดนี้ใช้ ชุดนี้ไม่ใช้บาง อันนี้หนาสองชุดนี้เก็บ ที่เหลือที่ใช้มันก็จะได้20 แผ่น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 21 แผ่น เอาแผ่นนึง เป็น20 แผ่น นี่มันก็จะใช้ชุดนี้ นี่คือจะเข้าชุดใหญ่จะเผื่อมาอย่างนี้ ปากเกนก็เหมือนกัน นะ ทุกคนพยายามซื้อทุกคนซื้อให้ดูด้วยว่าเขาผิดพลาดเราไม่แม่นขนาดนั้นครับอย่างเฮียนี่ก็แจกให้อย่างเงี้ย สองชุด ไม่รู้ว่าเกียร์ตัวนี้มันใช้ตัวไหนกองเกียร์มันจะไม่เหมือนกัน นะแผ่นเพจก็จะไม่เหมือนกันลายประกินก็จะไม่เหมือนกัน ก็ดูให้ตรงตัวด้วยถ้าใส่ผิดรูผิดตันปุ๊บทีเดียวแรงดันระบบแรงดันน้ำมันจะ คนละเรื่องเลยปัญหาตามมา แม้แต่ซีลก็จะมีหลายเบอร์เพราะเกียร์มีหลายรุ่น นะเนี่ย มีหลายตัวหลายรุ่น ตอนนี้เป็น ข้อมูลคร่าวๆ เพราะว่าประกอบคง บนประกอบรวมที่เกียจเสียเวลาให้ดูก่อนว่าผมเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ให้ตามนี้นะและอาการที่เจอคือโอริงแข็งโอริงแข็งพวกเนี้ยมันแข็งก็ต้องเปลี่ยนที่ซ่อมเนี่ย แข็งหมดเลย แล้ววิธีการใส่โอริงโอริงมีหนามีบางแล้วก็ตามที่บอกอย่างเมื่อกี้ถ้ามันหนาไปใส่ไม่เข้าอย่าไปฝืน ให้เปลี่ยนใหม่อย่างเงี้ยตัวนี้หนา เนี่ยหนา รู้ว่าหนาตัวที่สองเมื่อกี้ที่หนาแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ ล้างให้เอี่ยมอย่าให้มีเศษดินเม็ดทรายเข้า ทรายมันขัดอยู่ เนี่ยตัวหนาเมื่อกี้ที่ว่าไม่ใช่แล้วก็ใส่นี่ มันก็จะเป็นของมันพอดีปุ๊บเอาบางมาใส่ไม่ได้บางใส่ก็ปิดกั้นไม่ได้มันก็รั่ว เนี่ย อย่างเงี้ย แล้วก็อยู่ชุดนี้ มันจะมีหลายชุดมีชุดนึง เรียกอะไรว่าหนา เนี่ยหนาแบนหนึ่งแบนเห็นไหม ตอนนี้สังเกตเอาพลาสเตอร์ลูบไว้เลยปั๊บ ถ้าว่ามันไม่สัมผัสกับนี่เลยอ่ะ มันชนกับเนื้อเหล็กแต่มันเตี้ยไปไม่รั่วเนี่ย แรงดันมันก็หายไม่รั่วต้องรอพักนึงก่อนจะเต็ม เปลี่ยนทุกตัวอย่าให้เหลือแม้แต่ตัวเดียว มันจะพลาด มันยุ่งยาก แล้วลูกนี้มาไกลมาจากสงขลา โอกาสพลาดต้องเท่ากับศูนย์ เสียเวลา อยู่ไกล นะเนี่ย ก็อย่าไปฝืนใช้ว่าหนากับบางไม่เท่ากันต้องดูด้วย ไอ้ชุดนี้ อันนี้ก็ต้องล้างอัดลูกสูบใหม่มันจะมีหลายชุดนี่ตอนนี้ ถ้าอย่างนี้มันจะเป็นสองชุดจะเป็นชุดนี้ มาจัดให้เยอะจังนี่มันจะมีบางของเขาด้วยบางน้อยๆอย่างเงี้ยต้องดู แต่ไม่ใช่ชุดนี้ ชุดนี้มันมีตัวบางตัวบางตัวนี้ก็จะอยู่ใน สุดท้ายนี่ ชุดนี้ชุดสุดท้ายที่อยู่เสื้อนี้ มันก็เลยชุดนี้เพราะอุปเกลลิงชุดนี้วันนี้นี่ ไอตัวนี้ ก็เป็นชุดนี้ ดูตัวนี้ตัวในสองตัว ตัวนอกตัวนึงต้องใส่ครบนะใส่ไม่ครบไม่ได้นะสังเกตนี่เลยว่ามันมีเท่าไหร่ก็ใส่ตัวนั้นแต่บางรุ่นอย่างตัวเนี้ยมันจะมีเผื่อมาตัวนึง เพราะรุ่นนี้มันจะไม่เหมือนกันเขาจะเผื่อไว้ให้เลย ก็อยู่ที่ตัวเก่งด้วย ต้องหาคนจะอะไรให้ชัวร์มันจะก็ไม่พลาด แล้วก็ซีตรงนี้นี่นอกนี่นี่สำคัญนี่เป็นเหล็กหรือก็ต้องเปลี่ยน นะแล้วก็มี อันนี้เปลี่ยนแล้ว ก็มีชุดนี้ มีสองตัว เรื่องมาชุดซ่อมมันเนี่ยมันจะมีมาให้หมด เปลี่ยนทุกตัวแล้วตัวปลายนี่น้อยนี่ สำคัญ ไอ้ตัวน้อยนี่ มันจะอยู่ที่ปลายแกน ปลายแกนไหนวะ นี่ ตัวน้อยนี้ น้อยเลยช่วยกันพลาด มาคงจะแค่นี้เพราะมันหมดเวลานาน ไม่ประกอบแล้วไม่มีเวลาที่จะทำเกียร์ละ รู้เรื่อง